ไปต่อนะไปต่อนะ ข้อต่อไปคุณครูถามว่า
ผลไม้
<laughs> คำถามเดิมเมื่อกี้นั่นเองนะคะ
ทำไมชอบไม่จับ
ข้อใดที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับพระอภัยมณีนะไปแชร์ก่อนไปแชร์ก่อน ลืมแชร์ลืมแชร์ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเมื่อกี้มีคำถามใครแอบมองแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วนะ โอเคนะโอเคนะพอดีว่าเมื่อกี้ยังไม่ถูกนะลูกนะอ่ะกดดอเด็กมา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 ดอเด็กคนที่7นะดอเด็กคนที่7ดอเด็กคนที่7มา คนที่7คือใครลูก คนที่7คือใคร <laughs> คนที่1 2 3 4 5 6 7อ่ะพิมมาดาลูกพิมมาดาคนที่7พิมมาดา
ได้เข้าโครงเรื่องจากนิทานชาดกเช่นเดียวกับเรื่องสังทอง
ยังไม่ถูกยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ค่ะ
ยังไม่ถูกนะขอคนกดมอมามามอมามามอมามาคนที่6มอมาคนที่6มอมาคนที่6รอบนี้ถูกแน่นอนเลย มอมาคนที่6นะ1 2 3 4 5 6มูสมินอีกแล้วค่ะมูสมินคนที่6มูสมินลูก ตอบเลยค่ะดังๆ
เป็นเรื่องที่แต่งตามจินตนาการ
ถูกต้องเลยข้อนี้นะคะเป็นเรื่องที่แต่งตามจินตนาการนะคะก็คือสุนทรภู่คิดขึ้นมาเองไงลูกนะคะเป็นนิยายที่วรรณคดีที่เขาแต่งมาเองแต่งแล้วก็สอนใจ ให้กับเด็กๆอ่ะลูกเกี่ยวกับความกตัญญูความกล้าหาญอะไรเงี้ยนะคะโอเครับไปแล้วมูสมินอีก1แผ่นป้ายเป็น3แผ่นป้ายแล้วโอเคนะคะ ทีนี้มาดูหน้าต่อไปอันนี้อาจจะไม่มีคำถามอันนี้คุณครูให้เรียนทำเลยหน้าที่221เดี๋ยวค่อยไปเปิดแผ่นป้ายตอนหลัง ตรงนี้เดี๋ยวให้คุณครูให้เติมเลย ดีไหมหรือว่าจะให้ถามหรือใครตอบได้ เขาบอกว่าให้นักเรียนหาคำในเรื่องพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครที่มีความหมายตรงกับคำที่กำหนดให้มาอย่างละ2คำคำแรกคำว่าใจ นักเรียนรู้ไหมคำที่มีความหมาย คำว่าใจเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างใครตอบได้ ใครสามารถตอบได้ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวคุณครูเฉลย คำว่าใจความหมายคำว่าใจมันมีหลายคำนะลูกนะ ใครคิดว่าตัวเองได้สักคำหนึ่งก็ได้อะสักคำหนึ่งใครได้ใครได้กดมือมาหาครูเลยด่วน กดมือมาเดี๋ยวคุณครูจะให้ตอบถ้าตอบถูกปั๊บได้1แผ่นป้ายนะคะ อ่ะใครได้เร็วถามผู้ปกครองก็ได้เร็ว ถามแม่ถามพ่อก็ได้คำว่าใจเนี่ยมีความหมายอย่างอื่นอีกไหมที่มันหมายถึงคำว่าใจอ่ะมูสมินมาแล้วมูสมินอ่ะตอบมาลูก
ฤทัย
ครูค่ะหนูรู้ค่ะ
มูสมินตอบก่อนแล้วก็กดมาก่อนคุณครูบอกว่ากติกาคือให้กดมือมาอ่ะมูสมินตอบว่าไงลูก
ฤทัย
หรือไทยหรือไทยใช่ไหมอ่ะหรือไทยมีไหมในนี้
หาไทยหรือไม่ก็หาไทยค่ะ
หทัย
ไทยหรือไทย นะคะ
ฤทัย
มินตอบได้นะคะถูกต้องโอเครับอีกหนึ่งแผ่นป้ายนะคะ อ่ะมีอีกคำหนึ่งที่อยู่ในตอนเรื่องสุดสาครนะคะอันนี้ครูเฉลยให้ฟังก่อนนะคะอ่านให้พร้อมๆกันอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรพิมดา คำที่สองอ่านว่าอะไร
พัทยาค่ะ
หัตถยาก็หมายถึงใจเหมือนกันนะลูกนะหมายถึงใจเหมือนกันนะคะใส่ลงไปได้เลยในช่องว่างหน้า221ทำเลยจะได้ไม่ต้องมีการบ้านค้างนะคะเขียนใส่ลงไปได้เลยนะคะการบ้านเรามีแค่นี้วันนี้ถ้าเกิดทำเสร็จในชั่วโมงก็ไม่มีการบ้านเลย โอเคใส่ลงไปได้เลย ต่อไปคำว่าฤาษีใครตอบได้กดมือมา คำว่าฤาษีเนี่ยมีความหมายคำว่าฤาษีมีอะไรอีกไหม เร็ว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  มุสมินกดค้างหรือว่าจะตอบคะลูก
ตอบครับ
จะตอบอีกเพื่อนๆรอฟังมุสมินดีๆคำว่าฤาษีเนี่ยมีความหมายที่ตรงกับฤาษีมีคำว่าอะไรอีกมุสมินตอบลูก
โยคี โยคี
คำว่าโยคีโยคีถูกต้องอีกหนึ่งแผ่นป้ายโอ้โหทำไมเก่งอย่างนี้โอ้โห5แผ่นป้ายไปแล้ววันนี้นะคะมีคำว่าโยคีแล้วก็คำว่าสิทธานั่นเองนะลูกนะโอเคใส่ลงไปได้เลยลูกสิทธากับคำว่าโยคีหมายถึงฤาษีเหมือนกันลูกหมายถึงฤาษีเหมือนกัน นะคะหมายถึงฤาษีเหมือนกันนะ ตอนนี้กดมือลงก่อนเลยเดี๋ยวคำต่อไปครูจะถามต่อนะคะครูจะถามต่อกดมือลงก่อนนะเอาความไวนะลูกนะความไวนะ ใครตอบได้ใครมีความกล้าแสดงออกก็รับแผ่นป้ายไปเยอะๆวันนี้ คำต่อไปคำว่าพ่อนักเรียน คำว่าพ่อคำว่าพ่อนะคะเอาจากตอนนี้นะคะเอาจากตอนกำเนิดสุดสาครนั่นเดี๋ยวเราเปิดดูในหนังสืออ่ะมันจะมีคำแปลความหมาย
พรทิวา พรทิวาค่ะพรทิวากดแล้ว
นะคะพอที่ว่าจะตอบคำว่าพ่อตอบมาลูก
บิดาค่ะ
บิดาบิดาบิดาก็ได้เหมือนกันนะลูกนะบิดาก็ได้เหมือนกันโอเคพรทิวาพรทิวาได้ไป1แต้ม ใครที่คิดว่ามีคำว่าอื่นอีกมีคำว่าคำหนึ่งทางอื่นอีก มีไหมใครจะตอบอีกคำไหม ปีอะไรปีอะไร บีอะไรลูกบีอะไร เมื่อกี้พรทิวาบอกว่าบิดามันยังมีอีกคำที่อยู่ในหนังสือนั่นแหละ ศาสิชาศาสิชาว่าไง
ดอนครับ
ศาสิชาว่าไงศาสิชาว่าไง ศาสิชาตอบก่อน
บิดอนครับ
ศาสิชากดมาก่อน ศาสิชาตอบว่าไงลูก ตอบไหม
บิดาค่ะ
บิดาก็ตอบไปแล้วไง
พรทิวาได้อีกค่ะ
ชนะครับ
หนูตอบค่ะ หนูขอตอบค่ะ
เอาคนที่กดมาตามลำดับนะศาสิชาตอบก่อนถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะให้คนต่อไป ฉะนั้นไม่เปิดกล้อง ขอสิทธิ์บ๊ายบาย ศาสิชาได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไปวนสมิธแล้วนะแล้วก็ต่อด้วยใครต่อด้วยพิมมาดาต่อด้วยพรทิวานะเพราะว่าเอากดมือมามันขึ้นตามลำดับนะลูก สันติชา bye bye แล้วอ่ะมูสมินตอบได้
บิดอน
บีดอนยังไม่ใช่ลูกยังไม่ถูกยังไม่ถูกยังไม่ถูก อ่ะ พิมมาดา ไม่เอาอ่ะพอที่วาจะตอบอ่ะตอบมา
บิลงค่ะ
หาเลยนะ
บิตุลงค่ะ
บิตูลงนั่นเองโอเคได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะคะบิตูลงนะคะแปลว่าบิดาเหมือนกันนะคะ โอเคไปดูนะคะบิตูลงนะคะแล้วก็บิตูเลศก็ได้นะคะหรือได้เขียนว่าบิดาก็ได้นะคะโอเคใส่ลงไปได้เลย ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เอามือลงทุกคนก่อนเอามือลงก่อนลูกเอามือลงก่อน กดมือลงก่อนกดมือลงก่อน กดมือลง โอเคทีนี้คำว่าม้านะคะคำว่าม้าคุณครูขอคนกดสอฤาษีมาละกันนะสอฤาษีมา คำว่าม้า กดสอฤาษีมาคนแรกใครเอ่ย มีไหมสอฤาษีลูกไม่ใช่สอสาราเป็นคนที่ว่าสอฤาษีลูกสอฤาษี ธีรพัฒน์ลูกธีรพัฒน์
อาชาครับ
อาชาโอเคถูกต้องอีกหนึ่งแผ่นป้ายอาชาหมายถึงม้าเหมือนกันนะลูกนะอาชา โอเคนะคะ ใครขีดหน้าจอครูอีกแล้วเอ่ย ใครมืออยู่ไม่สุขอีกแล้ว นะคะอีกคำหนึ่งที่แปลว่าม้าก็คือสินทบลูกสินทบนะคะใส่ลงไปได้เลยลูกคำว่าสินทบ นักเรียนอย่าไปขีดจออยู่เฉยๆลูก เดี๋ยวเพื่อนกำลังจดอยู่นักเรียนจดไปด้วยนะคะเพราะเป็นการบ้านของนักเรียนหน้านี้เลยใครทำเสร็จในชั่วโมงก็จะได้ไม่ต้องมีการบ้านไง นะคะ คำว่าน้ำทีนี้คำว่าน้ำนะคะน้ำจากตอนกำเนิดสุสาครเนี่ยคำไหนที่หมายถึงน้ำบ้างนะคะขอคน พิมพ์คำว่า กำเนิดสุสาครมาแล้วกันกำเนิดสุสาครมา กำเนิดสุสาครมาคนที่สี่คนที่สี่ กำเนิดสุสาครมาคนที่สี่ ใครได้ดูสิ กำเนิดสุสาครคนแรกธีรพัฒน์คนที่สองคือใครขอคนที่สี่ลูกคนที่สี่แล้ว พิมพ์มารัวๆเร็วๆมีธีรพัฒน์พิมพ์อยู่คนเดียวเนี่ยคนที่สองโชติกา คนที่สามพิมมาดาคนที่สี่ พรอีกแล้วค่ะพรน้องพรค่ะน้องพรน้องพรน้องพร คนที่มาค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
อย่าแป๊บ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  ตอบเลย หนึ่ง สอง
ลำธารค่ะ
ยังไม่ถูกยังไม่มีในเรื่องนะคะยังไม่ถูก ต่อจากพรที่ว่าเมื่อกี้ใคร คนที่คุณครูขอคนที่10แล้วกันคนที่10ใครที่กดมาที่คนที่10กำเนิดสุดสาครคนที่10มาเร็ว คนที่10นะตอนนี้คนที่6แล้วนะ7 7ธีรพัฒน์แล้วนะเร็วใครพิมพ์ไว้ เร็ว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 7ธีรพัฒน์แล้วนะ7ธีรพัฒน์แล้วนะลูก8มูสมิน9พรทิวา10คนสุดท้ายแล้วเร็วธีรพัฒน์อีกแล้วลูกธีรพัฒน์อีกแล้วธีรพัฒน์จ้าตอบดิจ้า
วาลีครับ
อะไรนะลูก
วาลีครับ
คำว่าวารีนั่นเองนะลูกนะวารีหมายถึงน้ำแล้วก็คำว่าชนก็หมายถึงน้ำเหมือนกันพิมพ์ใส่ลงไปได้เลยธีรพัฒน์อีกหนึ่งแผ่นป้ายเป็น5แล้วนะคะ5เท่ากับมุสมินพรทิวาด้วย5เหมือนกัน โอ้โหวันนี้ เชื่อเฉือนกันน่าดูเลยที่เหลือไม่เห็นมีใครกดกันเลย ใส่แล้วนะคะ ทีนี้หน้า221ตอนสุดท้ายด้านล่างนะคะตอนสุดท้ายด้านล่างนะคะให้นักเรียนใส่หมายเลขหน้าข้อความเพื่อเรียงลำดับขั้นตอนการจับม้านิลมังกรของสุดสาครให้ถูกต้องอันนี้เดี๋ยวคุณครูบอกเลยนะคะ กระโดดขึ้นขี่หลังม้าดึงหนวดม้านิลมังกรรั้งเอาไว้ท่องมนต์คาถา7ครั้งนำวงหวายสายสิญจน์สวมหัวม้าเสกเป่าคาถาลงบนหัวม้า6ครั้ง ลำดับแรกนะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือ ดึงหนวดม้านิลมังกรนั่นเองนะคะดึงหนวดม้านิลมังกรนะ พิมพ์ลงไปนี่เลยนะคะ2ก็คือนำวงหวายสายสิญจน์สวมหัวม้า3กระโดดขึ้นขี่ม้าเลยนะคะขึ้นขี่ด้านหลังมันเลยแล้วก็ท่องมนต์คาถาเพื่อ นะสยบม้าให้มันอยู่นิ่งนั่นเองนะคะแล้วก็5ก็คือเสกเป่าคาถาลงบนหัวมันมันก็เลยอยู่นิ่งเลยมันก็เลยสุดสาครก็เลยคุมม้านิลมังกรได้นะคะเขียนลงไปตามลำดับเลย โอเค
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะโอเคคุณครูหยุดแชร์นะ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ
โอเค เยี่ยมมากส่วนคนที่ไม่กดทำไงดีวันนี้ <laughs> ก็ไม่กดเหมือนเดิม วันนี้คนที่ได้มีสิทธิ์เปิดแผ่นป้ายนะคะมีนภัสสร3แผ่นป้ายนะลูกธีรพัฒน์4แผ่นป้าย พิมมาดา1แผ่นป้ายมูสมิน5พิญญพัฒน์2พิมลดา1พรทิวา5และก็โชติกา1วรรณสา1นะคะวันนี้สรวิทย์พลดอนยังไม่ทันนะลูกนะวันนี้นะโอเคนะทีนี้4/2วันนี้เข้าเรียนเยอะมากแต่ว่าได้เปิดแผ่นป้ายอยู่แค่4คนที่เหลือนะลูกนะที่เหลือนะคะพยายาม ฝึกพิมพ์ฝึกกดฝึกพูดนะคะฝึกกล้าแสดงออกเหมือนเพื่อนๆด้วยนะลูกนะนะคะเป็นสิ่งดีกับเราเองนะลูก โอเคทีนี้ไปลุ้นเพื่อนแล้วกันวันนี้ไปลุ้นเพื่อนอีกเหมือนเดิมนะคะใครยังไม่ได้เปิดก็ไปลุ้นเพื่อนเอาแล้วกันเนาะ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปเชียร์เพื่อนกัน มาดูแผ่นป้ายของเรา เริ่มจากใครคนแรก เวียนมาพอที่วาละกันคนแรกสลับบ้าง4/3 4/2 4/1บ้างเวียนกันไปบ้าง พอที่วา1แผ่นป้ายลูก คนที่ว่าอยู่
เอาหมายเลข15ค่ะ
15นะลูกนะคุณครูขอให้โชคดีลูก15ปั๊บป๋า500ลูกรับไปแผ่นแรก500อ่ะต่อไปอ่ะมูสมิน1แผ่นป้ายลูกมูสมินเอาคนเยอะๆก่อนแล้วกันเรียนก่อน
12ครับ
12หรือ22ลูก
22
22นะหมายเลขสุดท้ายแล้วปลายเท่าไหร่ปูด3,000ลูก3,000ปลายแรก3,000ต่อไปธีรพัฒน์ลูกคุณครูขอธีรพัฒน์1แผ่นป้ายก่อน
14ครับ
14นะลูกนะใกล้ๆกับพรทิวาเมื่อกี้14รับไปเท่าไหร่ 8,000 อีกแล้วโอ้โหธีรพัฒน์นี่ดวงดีตลอดเลยธีรพัฒน์เนี่ยนะคะต่อด้วยนภัสสร1แผ่นป้ายลูกนภัสสรวันนี้สันนิชาติไม่เข้าเรียนเนาะ
ค่ะค่ะ
3นะลูกนะ3นะคะไม่ใช่13นะ13หรือ3ลูก3หรือ13ลูกนภัสสร
13ก็ได้ค่ะ
โอเค คุณครูไม่ได้ยินไม่ชัดเจนไงว่า3หรือ13กันแน่กลัวเปิดแผ่นป้ายผิดนะลูก13นะคะbye bye เปลี่ยนใจเอาเลข3อีกอันไหมเปลี่ยนใจไหม
มาเป็นเรือสองเปอร์
ต่อไปพิญญาพัฒน์1แผ่นป้ายลูกพิญญาพัฒน์
เลข1ค่ะ
1ใช่ไหมลูกหมายเลข1นะ6,000ลูกแล้วไป6,000นะคะพินต่อด้วยสีเลข3โชติกา1แผ่นป้ายลูกโชติกา
7ค่ะ
7นะลูก7แล้วไป300ล้านลูก300ล้านแผ่นป้ายเดียวอ่ะวรรณสา1แผ่นป้ายลูกวรรณสา
11ค่ะ
7นะลูกนะ11คุณครูขอโชคดีได้มึงรักสู้สู้สู้ๆต่อไปลูกวรรณสา สู้ๆต่อไปนะลูกนะพรุ่งนี้เข้าเอาใหม่นะลูกนะโอเคแล้วเลือกแผ่นป้ายเดียวก็ไม่ได้คะแนนอีกเสียดายเสียดายอ่ะโอเคไปต่อที่พิมมาดา1แผ่นป้ายพิมมาดา
19ค่ะ19
เท่าไหร่นะ19นะคะ19นะคะ
19 ค่ะ
19ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะแล้วไป5,000ลูก5,000 5,000ล้านต่อด้วยธีรพัฒน์1แผ่นป้ายสีทับหนึ่งเขามีแค่2คนที่เลือก12หรือ2
สอง
2นะลูกนะ
สอง
โชคดีไหมเนาะวันนี้เนาะ2เนี่ย 7,000อีกโอ้โหทั้ง 8,000 ทั้ง 7,000เนี่ยรับหนักๆทั้งนั้นเลยธีรพัฒน์เนี่ยตาทิพย์ตลอดเลยตาธีรพัฒน์เนี่ยมูสมิน1แผ่นป้าย
6ครับ
6นะลูก ไปอีก700 ล้านลูก700 ล้าน ต่อด้วย พรทิวาอีกหนึ่งแผ่นป้ายลูกพรทิวา
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3โชคดีป้า1,000ลูก1,000ไปที่นภัสสรอีกหนึ่งแผ่นป้ายนภัสสร เรานี่โชคดีนะคะนภัสสรได้ยินไหมลูก เปิดกล้องสิลูกเปิดไปเปิดปิดเปิดปิด
แป๊บนึงหน้าจอมันค้าง
อ๋อเหรอลูกโอเคโอเคค่ะ ได้ยังได้ยังได้ยัง นั้นผ่านก่อนได้ปะ เราจะค้างผ่านก่อนนะ คุณครูขอผ่านไปทีละพันก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ทีละไป
ครูครับ
ก่อนว่าไงลูก
คุณครูครับ
ครับผม
นภัสสรกำลังเข้าอยู่
โอเคโอเคโอเคท่านั้นเดี๋ยวคุณครูไปเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังนะคะ โอเคมูสมินอีกหนึ่งแผ่นป้ายแล้วกันลูกเขาได้เปิดเยอะวันนี้
12ครับ
12ครับผมไปอีก10,000 ล้านค่ะ10,000 ล้านออกที่มูสมินค่ะวันนี้10,000 ล้าน นะคะ รับไปแล้ว10,000วันนี้นะคะแจ็คพอตออกที่มูสมินนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปพรทิวาอีกหนึ่งแผ่นป้ายลูกพรทิวา
เอาหมายเลข20ค่ะ
20นะลูกนะ20รับไปอีก 4,000 ล้านลูก 4,000 ล้าน เวียนกลับมาที่นภัสสรลูกนภัสสรเข้าได้ยัง
เอาเลข8ค่ะ
นะลูกนะ อีก900ลูก900อีกแผ่นป้ายสุดท้ายแล้วกันนภัสสรทีเดียวไปเลยจบ เพราะว่ามูสมินรับไป10,000ไปแล้ววันนี้มูสมินรับไปซะแล้ว เปิดได้เลยลูกอีกแผ่นป้ายหนึ่งนภัสสร เมื่อกี้มันค้างอยู่
9ค่ะ
9นะลูกนะ อีก400ลูกโอเค จบแผ่นป้าย3แผ่นป้าย ทีนี้เวียนกลับมาใหม่ที่พิมรดายังไม่ได้เปิดเลยพิมรดา1แผ่นป้ายลูกพิมรดา
เอาหมายเลข21ค่ะครู
21นะลูกนะ2,000 ล้านลูก2,000 ล้านโอเค คุณครูขอคนเปิด1แผ่นป้ายหมดก่อนนะพิญญาพัฒน์1แผ่นป้ายลูกพิญญาพัฒน์
เลข10ค่ะ
อะไรนะลูก
เลข10ค่ะ
10นะลูกนะโอเค10รับไปอีก600ลูก600 ล้าน6เป็น 6,600 ล้านนะคะวันนี้หนูจบแค่นี้โอเค เวียนกลับมาที่ธีรพัฒน์ลูกธีรพัฒน์อีก1แผ่นป้ายลูก
4ครับ
หมายเลข4นะ4รับไปอีกโอ้โหดูสิเธอดูเถอะดูธีรพัฒน์สิ 8,000 ล้าน 7,000 ล้านแล้วก็ 9,000 ล้านนะนักเรียนดูสิโอ้โหทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยนะคะรับแต่หนักๆทั้งนั้นเลยนี่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินสงสัยจะรวยแล้วนะธีรพัฒน์เนี่ย อ่ะแผ่นป้ายสุดท้ายแล้วกันอ่ะเรียกมาธีรพัฒน์แผ่นป้ายสุดท้ายค่ะ
5ครับ
นะลูก อีก800ลูกโอ้โหวันนี้รับเละเลยรับเละเลยนะคะอ่ะมิ้นครับมาเลยต่อเลยมิ้น มิ้นต่อเลยลูก
18ครับ
18นะคะ18นะลูก18นะ
ใกล้ๆยักษ์
หิวจัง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 หิวข้าวแล้วนะคะบ่ายกว่าแล้ว <laughs> หิวจังหิวจังหิวจัง
ใกล้ๆยักษ์
อ่ะโอเคแผ่นป้ายหนึ่งมิ้นค่ะอีกแผ่นป้ายหนึ่งลูกสุดท้ายแล้วลูก
มันจะไม่มี เนี่ยใกล้ๆยักษ์
แผ่นป้ายสุดท้ายได้กี่คะแนนดูสิลูกเร็ว
17ครับ
17นะลูกนะ17กำลังไปอีกแล้ว มันให้โชค 10,000 2 แผ่นป้ายหลังหมดคะแนนเสียดาย
น่าจะเป็นนางยักษ์ทั้งหมดแล้วมั้งครู
พอที่วาแผ่นป้ายอีกตอนแผ่นป้ายนึงลูก
16ค่ะ
16ค่ะ
อ้าวทำไมไม่เอาออกอย่านึกเอาออกแหละ
หมื่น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 บอกว่า อดไปแผ่นนี้อดไปนะคะอดไป จบยังอ้าวพอที่วาเธอยังเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายนี่ แต่ว่ามันล้างโกดังไปแล้วอะทำไงก็เปิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมหรือ เรา ครบยังอะ
ได้ยินไหมนะ มีแต่ตักกินก็เป็น
ขอล้างแผ่นป้ายแป๊บนึงนะ พอที่ว่าได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย ของใครที่ยังไม่ได้เปิดบ้างแจ้งครูนะเผื่อครูลืม พอที่วามาเลยอีกหนึ่งแผ่นป้ายสุดท้ายเธอขอโชคดี
หมายเลข22ค่ะ
22นะแน่ใจนะจ๊ะขอให้มีคะแนนนะจ๊ะดูธีรพัฒน์เมื่อกี้สิจ๊ะโอ้โหรับได้เลยจ้า500ลูก500มักน้อย โอเคจบเกมจบเกมจบเกมมุสมินครบยังเนี่ยมุสมินเนี่ย
เขียนเรียงไม่ได้
มุสมินครบแล้วนะคะเสียดาย2แผ่นป้ายหลังไม่มีคะแนนเนาะลูกเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอากันใหม่วันหลังนะคะ
ไม่เป็นหรอก
สะสมไปเรื่อยๆคะแนนสะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวล วันนี้ใครเข้าไปเรียนเป็นคนแรกเมื่อกี้ครูบอก ใครได้เป็นคนแรก
ดาค่ะ
ใครนะสุธิดา
ตายเด็ก
สุธิดา
ดา
ธิดาลืมให้เปิดหนึ่งป้ายอ่ะขอโทษด้วยจ้าที่รักจ้าเดี๋ยวคุณครูขอให้สุธิดาเปิดหนึ่งแผ่นป้ายก่อนนะ
อ๋อพี่ดี
ลืมเลยอ่ะคุณครูบอกว่าเขาเข้าเรียนคนแรกคุณครูจะให้เปิดสุธิดาเลือกหนึ่งแผ่นป้ายลูก สุธิดาอย่างเงียบสิลูกจ๋า
เอาหมายเลข5ค่ะ
มาเลยค่ะนะคะโอเคไปเลยค่ะขอให้มีคะแนนนะลูกนะ โอเครับไป 3,000 ลูกวันนี้ 3,000 นะจ๊ะโอเคจบแค่นั้น โอเคเป็นไงวันนี้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ใครอีกวันนี้
ธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์อีกแล้วแต่ว่าnumber one ก็คือที่เปิดได้10,000 ล้านก็คือมูซัมมินนะลูกนะวันนี้แต่ว่าสองป้ายหลังเสียดายไม่มีคะแนนบวกไปอีกเนาะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่นะคะการบ้านเมื่อกี้ทำไปแล้วก็คือหน้าที่เท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก
ครูครับ
หน้าที่
ครูครับ
119 ว่าไงลูก
อันที่กากบาทต้องถ่ายส่งช่วยใช่ไหมครับ
ทำด้วยสมุดถ่ายส่งเลยหน้าที่219ถึง221นะลูกนะเมื่อกี้นักเรียนทำเสร็จแล้วนี่ใช่ไหม ทุกคนทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหม ใครยังไม่ได้ทำบ้างมีไหมคงไม่มีเนาะ
เสร็จหมดค่ะ
คงไม่มีเนาะนะคะเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายส่งคุณครูเลยพรุ่งนี้วันพุธไม่มีตารางวิชาภาษาไทย วันพฤหัสจะมีวัดวอให้นักเรียนทำเป็นคะแนนเก็บนะคะ10คะแนนเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้ส่วนวันศุกร์มาเจอกันใหม่ในเนื้อหาของ พระอภัยมณีตอนสุดกำเนิดสุดสาครนะคะมาเจอกันใหม่วันศุกร์โอเค อ่ะทีนี้ทุกคนเปิดกล้องทุกคนกำลังจะไปคุณครูกำลังอัดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะให้บอกชั้นเรียนนะลูกนะเปิดกล้องทุกคนเลยค่ะ มีบางคนคุณครูยังไม่เช็คชื่อนะเพราะฉะนั้นเปิดกล้องมาเลยลูกเปิดกล้องมาก่อนเยาวลักษณ์เนี่ยยังไม่เปิดกล้องเลยจะไม่ให้เช็คชื่อยังไงลูก วิชุดาก็เหมือนกันจะเช็คชื่อให้ลูก ชานัทเปิดกล้องเลยนะคะคุณครูจะได้เช็คชื่อลูกวิชุดาเปิดมาแล้วนะคะได้เช็คชื่อให้อนัญญาด้วยนะคะ อนัญญาเปิดกล้องคุณครูด้วยลูกได้เห็นหน้าสวยๆหน่อย อนัญญา โอเค เรียบร้อยโชติกาเปิดกล้องหน่อยลูกโชติกาจ๋า นะป้าสอนเปิดกล้องได้ลูกดูธีรพัฒน์ก็เปิดตลอดนะวีรพัฒน์เนี่ยก็เปิดแล้ว โอเค เรียบร้อย วันนี้ใครจะเป็นคนบอกฉันเรียนหน่อยลูกใครจะเป็นคนบอกฉันเรียน
วันที่วาค่ะ
วันที่วาเหรอ อ่ะโอเคบอกฉันเรียนได้เลย
ครูครับแมวสุธิดาเหรอคนแรก
อะไรนะอะไรนะลูกอะไรนะ
สุธิดา
สุธิดาเหรอ เอาไม่เป็นไรอ่ะ
คนที่วาครู
ให้พรทิวาก่อนแล้วกันวันนี้อ่ะเขาอาสามาแล้วคนแรกโอเคโอเคบอกฉันเรียนได้เลยลูก
นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
โอเคอย่าลืมส่งการบ้านนะคะบ๊ายบายเจอกันวันศุกร์ลูก
ตอนนี้หนูเปิดฟัง